สวัสดีครับ วันนี้ก็สีมาจุด เตาชีวมวลเป็นเตาเหล็กนะครับ แบบพกพานะครับ ไปให้ไปหน้า อันนี้ผมเฮ็ดไว้เพื่อสีไว้ไป เล่นทงเล่นท่า นะครับ พกพาง่ายอยู่สะดวก นะครับ ก็เลยมาจุดให้เบิ้งครับ อันนี้สิหนักเนี่ยนะครับเพราะผมใส่เหล็กสิออกหนาแน่เล็กน้อยก็สิหนักประมาณ3 กิโลนะครับ ประมาณเอา เดี๋ยวคอยชมนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมไม้ไว้นะครับ มันเป็นเศษไม้นี่เศษไม้ที่ใส่ลงไป ไม้เศษนั้นก็ใส่ลงไปครับ เศษไม้แห้งครับ เอาก็หาเศษไม้แห้งใส่ โอ้ยลืมเอาไม้นี่ออก ถ้ามีเศษกิ่งไม้น้ำทงไห้ทงหน้านี่ครับเขาก็หักมาใส่เลยครับนี่โอเค หักมาใส่ เศษกิ่งไม้น้อย ไม้ใหญ่ๆก็ได้ครับ
ดีใส่ตา
สำหรับผมที่เพื่อความง่ายๆจุดให้พี่น้องเบิ้งกะผมที่เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชเก่า น้ำมันพืชเก่าใส่ลงไป ใส่ลงไปก่อน อันนี้ผมจุดจากข้างบนนะครับ จุดจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ เศษไม้นี่ผมอันหั่นอัน ไม้นาสามมันเหลือนะครับนะผมก็มาใส่เป็นเชื้อเพลิงไว้เก็บไว้เป็นเชื้อเพลิง ใส่น้ำมันเปียก นี่ครับ ผมก็ตัดมาตอนมันเริ่มติดแล้วครับ อันนี้มันยังบ่ทันติดฟืนข้างล่างนะครับนี่มันยังใหม่กระดาษทิชชู่ก็น้ำมันอยู่ครับ ก็รอส้มไปเรื่อยๆครับ เป็นเตาพกผ้านะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ มันเตาเป็นเตาชีวมวลนะครับ มันติดมันก็ติดง่ายครับ ติดอันนี้จุดติดง่าย จุดจากข้างล่างขึ้นมาก็ได้ครับ แต่ว่าผมนี่จุดจากข้างบนลงไปครับเห็นไหม้ลามลงไปข้างล่าง มันเป็นเตาแบบลักษณะสีควันบ่หลายนะครับ แต่ว่ามันก็สิมีควันแน่นะครับ พลังงานมันบ่บริสุทธิ์ปานใดมันก็ต้องมีควันนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ควันนี่เกิดจากน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชกับอันผ้ากระดาษทิชชู่นะครับ มันยังบ่ทันติดไหม้ครับ เดี๋ยวรอให้นี่มันไหม้หายไปก่อนครับ ให้กระดาษ ทิชชู่กับน้ำมันมันหายไปก่อนครับ มันยังควันอยู่เห็นไหมครับนะ ผมหากิ่งไม้น้อยๆอะไรใส่เพิ่มลงไปก่อน โอ้หักยากเลยไม้น้อยก็แข็ง <laughs> นี่ใส่ลงไปก่อนครับ นี่ครับ หลังจากนั้นไฟก็เริ่มติดแล้วครับ นี่มันไหม้น้ำมันกับกระดาษทิชชู่เบิดแล้วนะครับ นี่ก็ท่านมันบ่ทันได้ร้อนปานใดครับ ถ้ามันร้อนติดสมบูรณ์มันก็สิ ควันก็สิบ่มีหลายปานใดครับ อันนี้แบบฝาปิดเปิดครับ จริงๆบ่ต้องมีฝาปิดเปิดอะผมเฮ็ดมันเพื่อความสวยงามซื่อๆเปิดฝาไปเลยครับให้อากาศมันเข้าเห็นไหมครับนะ อันนี้มันตกลงอากาศบ่มี อากาศเข้าบ่หลายนะครับ อากาศเข้าไม่เยอะ ก็จะเปลวไฟก็จะเริ่มมอดลงครับ มีอากาศเข้าไปหลาย ผสม กับเชื้อเพลิงข้างในมันก็ สิได้เปลวขึ้นมาครับควันก็สิบ่ค่อยมีปานใด ควันบ่ค่อยมีบ่แม่นว่ามันบ่มีควันนะมันมีควันอยู่ครับ แต่ช่วงใดที่มันไหม้บ่สมบูรณ์ในอากาศเข้าไม่สมบูรณ์ มันก็จะเป็นควันนะครับ นี่ครับมันเป็นเปลว เป็นเปลวอัน เปลวที่ใสนะครับ มันมีไฟนะครับ ไฟหลายด้วยครับเนี่ยแล้วมันเป็นเปลวที่ใส พอมันไหม้ ควันที่มันวนซ้ำนะครับ มาจุดให้เบิ้งเลยครับ คลิปอาจจะมีความยาวเนี่ยจักหน่อย ก็ replay เบิ้งเอาครับ คลิปมีความยาวก็ replay ไปดูนะครับ พกไปไฮ่ไปนา ไว้ไปเล่นท่งเล่นท่าสระปูสระปลาครับ เอาหม้อน้อยๆใบหนึ่งหม้อใหญ่ก็ต้มอาหารได้ครับอันนี้ เอาหม้อหนึ่งหม้อใหญ่ปกติเฮาเนี่ยเฮาก็ต้มอาหารได้ เพราะว่าฐานมันเป็นฐานซ้ำเตาแก๊สนะครับ ฐานตรงนี้ซ้ำเตาแก๊สนะครับ นี่ครับ มันก็ประมาณเตาแก๊สนะครับ หัวเตาแก๊สเฮาเนี่ยแหละครับ ครับ เนี่ยถ้ามันติดดีมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ไฟมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันสิบ่ค่อยมีควันมันใดครับ ไม่ค่อยมีควันนะครับ แต่มันก็ยังมีควันนะครับ มันไม่เป็นเหมือนเตาแก๊สเลยซะทีเดียวเด้ครับ มันคือเตาแก๊สเด้ อันนี้ไว้ เล่นท่งเล่นท่านอนนานะครับ นะครับ นี่จุดเฮาก็หากิ่งไม้กิ่งหยังใส่ คันมันติดดีแล้วไม้เปียกๆมันก็ติดครับ คือว่าช่วงมันติดแล้วติดฟืนแห้งแล้วเนี่ยไม้เปียกๆนะครับ ไม้เปียกๆมันหมาดเนี่ยเราใส่ลงไปมันก็ติดครับ เพราะมันเผาไหม้ มันมีควันออกมา มันก็จะเอาควันนั่นแหละมาเผาไหม้ครับ ควันจากไม้หมาดไม้ดิบมาเลยครับ นี่นะครับ ให้เบิ่งลักษณะเปลวไฟมันครับ หิ้วไปท่งไปท่าได้ครับ ตัวนี้มันใส่เหล็กหนานะครับ ประมาณ หนักกับประมาณ 3 โลครับ 3 กิโลนะครับ ให้เบิ่งนะครับ เปลวมันสิใสๆเนี่ยครับ เปลวไฟเขาจะใส มันเป็นชีวมวลนะครับ เผาไหม้ระบบเผาวนเผาซ้ำนะครับ หูอากาศมันข้างในมันหลาย ถ้ามันติดนี่แหละครับ มันติดดีแล้วมันก็สิบ่เกิดควันนะครับ เปลวแก๊สมันก็สิใสๆอย่างนี้แหละครับนี่ เปลวไฟนะครับ บ่เป็นแก๊สนะครับ เพราะว่ามันเป็นควันนะวนซ้ำออกมาเผานะครับ ให้เบิ่งฮูที่มันวนออกมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ สี่ให้เบิ่งนี่ นี่ครับ อันนี้มันควันที่มันเผาย้อนออกมานะครับนี่ มันวนออกมา มันก็มาติดไฟหม่องนี้ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย นะ มันมาติดไฟ ข้างๆพวกนี้แหละครับเนี่ย ที่มองเห็นอยู่นะ มันเป็นกลางวันมันอาจจะมองเห็นบ่ชัดนะครับ นี่ครับเปลวพวกนี้มันจะจุดติดนำข้างนะครับ มันบ่ได้จุดติด มันบ่ได้ลุกจากเชื้อเพลิงที่เป็นฟืนนะครับนี่ มันเป็นควันที่มันย้อนออกมาครับ ควันแทนที่มันสิออกมาเป็นขโมงโขงเฉงเนี่ย มันกลับมาออกฮู มันวนซ้ำนะครับ มันเป็นชีวมวล ระบบชีวมวลนะครับ วนซ้ำมาเผานะครับ เนี่ยที่เห็นเปลวไฟเนี่ยมันออกจากข้างข้างเลยครับ บ่แม่น มันก็บ่ได้เชิงลุกโดยตรงจากฟืนนะครับ นะครับ เบิ่งเปลว ให้รับเบิ่งลักษณะเปลวไฟครับ เบิ่งลักษณะเปลวของมัน เปลวไฟมันจะใสนะครับ บ่มีควัน โอ้ย ควันบ่หลาย <laughs> ควันไม่หลาย ควันไม่เยอะครับ ถ้ามันเริ่มอันนี้แล้ว ฟืนมันเริ่มเบิดแน่ เฮาก็คอยหย่อนลงไปครับ หาไม้หย่อน หาเศษไม้หย่อนลงไปครับ เนี่ยผมก็หัก อันนี้ผมก็หักเศษไม้นะครับ เศษไม้ประมาณ หย่อนลงไป ไฟมันยังลุกพี้เลยครับ เปลวไฟฮอดพี้เลยครับ แต่ว่ามันเดี๋ยวบ่ค่อยเห็นนะ มันใสเห็นบ่ครับนะ นี่ฮะ อยากมาให้ชมซื่อๆ ครับ เอาไปเฮ็ด ผมมีวิธีเฮ็ดอยู่เด้อครับ ไปเบิ่งได้ครับ วิธีทำ ไผมีร้านช่างอยู่ใกล้ๆ ครับ ไปซื้อเหล็กให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่ง วิธีทำผมก็ลงไว้อยู่คลิป มีคลิปลงไว้อยู่ครับ ก่อนหน้านั้นก็ไปเปิดเบิ่งครับ เฮ็ดเอาไปถิ่มไว้ท่งไว้ท่าครับ ไว้ตั้งแคมป์ปิกนิก พกพาสะดวกครับ เฮาจำกัดวงฟืนไฟไว้ได้นะครับ เพราะว่าบ่ลักษณะน่ากลัวลุกลาม คือเฮาไปก่อกองไฟตามพื้นหญ้าพื้นดินนะครับ นี่เนี่ยเปลวไฟที่ได้ก็ประมาณนี้แหละครับ เปลวไฟมันใสนะครับ มันก็เลยสิเหลียวบ่เห็นแน่ปานใด เปลวไฟใสก็จะมองไม่ค่อยเห็นครับ เดี๋ยวให้มาดูด้านนี้ เนี่ยที่แก๊สมันพุ่งออกมาครับ เห็นไหมครับ แก๊สมันพุ่งออกมาด้านข้าง เห็นไหมครับ นี่แก๊สพุ่งออกมา มันจะพุ่งมาตามรูนะครับ ให้เบิ่งครับ แก๊สมันที่ไหม้ออกมาตามรูนะครับ เห็นเปลวที่ว่าขึ้นนี่ก็ออกมาจากรูนะครับ รูที่ผม เฮ็ดฮูไว้ให้มันนะครับ ให้มัน นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เอามาให้ชมครับ เอาเพื่อท่านผู้ชมอยากไปปรับปรุงต่อยอด เอาแบบที่ผมเฮ็ดไว้วิธีทำก็ไปให้เพิ่นเบิ่ง เชื่อมเชื่อมเชื่อมไปใส่ครับ ถ้าเทียทางบ้านพี่น้องมีเศษเหล็กถูกๆ ซื้อได้ถูกๆ มันก็สิได้ราคาถูกนะครับ เฮ็ดต้นทุนถูก นี่ครับ เปลวเพลิงก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พกไปไร่ไปนาได้ครับ ไปไร่ไปนา นอนไร่นอนนานอนสวน ต้มกาแฟ ต้มปลาต้มไก่ได้หมดครับ